ความรักที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องโรแมนติกเพียงอย่างเดียว แต่คือการเรียนรู้ที่จะรักในวันที่ยากที่สุด วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของมิก บรมวุฒิ และเบนซ์พรชิตาคู่รักที่ไม่เพียงแค่ผ่านวิกฤต ในชีวิตคู่แต่ยังเปลี่ยนมันเป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าให้กับเราทุกคน มิก บรมวุฒิและเบนซ์พรชิตาเป็นคู่รักในวงการบันเทิงที่คนไทยหลายคนชื่นชมชีวิตคู่ของพวกเขาเริ่มต้นด้วยความหวานชื่นมีครอบครัวที่น่ารักลูกๆทั้งสามคนคือสายใยที่เชื่อมพวกเขาไว้ด้วยกัน แต่ชีวิตไม่ได้ราบรื่นเสมอไปย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมามิกได้เล่าถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มในโซเชียลมีเดียเขาเปิดเผยความเครียดที่สะสมทั้งจากปัญหาชีวิตส่วนตัวและความสัมพันธ์ในครอบครัว เบนซ์พรชิตาซึ่งมักจะแสดงออกว่าเป็นแม่บ้านที่มีความเข้มแข็งก็ไม่ได้ปลอดจากความเหนื่อยล้าทางอารมณ์เมื่อการสื่อสารในชีวิตคู่เริ่มขาดหายบรรยากาศในบ้านเริ่มมีแต่ความตึงเครียด มิกเคยยอมรับว่ามีช่วงหนึ่งที่เขาแทบจะยอมแพ้ทุกสิ่งเขาเครียดมากถึงขั้นคิดว่าอยากบวชไม่สึกเพื่อหลีกหนีปัญหา ขณะที่เบนซ์เก็บทุกอย่างไว้ในใจเพราะไม่อยากเพิ่มปัญหาอีก ในที่สุดมิกและเบนซ์ก็ตัดสินใจหันหน้าเข้าหากันแทนที่จะปล่อยให้ปัญหาบานปลายพวกเขาเริ่มต้นด้วยการพูดคุยเปิดใจและพึ่งทางธรรมการทำบุญและนั่งสมาธิช่วยให้มิกได้สงบจิตใจขณะที่เบนซ์พบว่าการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาช่วยฟื้นฟูความใกล้ชิดระหว่างพวกเขา สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากเรื่องราวของมิกและเบนซ์คืออะไร การสื่อสารคือกุญแจสำคัญ เบนซ์เคยยอมรับว่าความเงียบของเธอทำให้สถานการณ์แย่ลงขณะที่มิกก็เห็นว่าการไม่แสดงความรู้สึก ทำให้เกิดความเข้าใจผิดการพูดคุยแบบเปิดใจคือสิ่ง ที่ทำให้พวกเขากลับมารักกันได้อีกครั้ง พึ่งพาศรัทธาและความเชื่อทางจิตใจ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรการหันมาพึ่งทางใจช่วยให้เราได้พบความสงบภายในมิก และเบนเลือกที่จะทำบุญนั่งสมาธิและหาเวลาทบทวนตัวเอง ให้โอกาสแก่กัน แม้จะมีช่วงเวลาที่แย่แต่ทั้งคู่ไม่เคยปล่อยมือจากกันมิก และเบนเลือกที่จะมองปัญหาเป็นบทเรียนและโอกาสในการเติบโต ถ้าชีวิตคู่คือการเดินทางมิกและเบนซ์คือแบบอย่างของนักเดินทางที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค พวกเขาแสดงให้เห็นว่าความรักและความเข้าใจสามารถพาเราผ่านช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดไปได้ เราทุกคนสามารถเรียนรู้จากเรื่องราวนี้ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีปัญหาหรือกำลังค้นหาวิธีสร้างความสุขในชีวิตสิ่งสำคัญคือการอย่าลืมที่จะสื่อสารและมองหาความหวังขอบคุณที่รับชมเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจในวันนี้ครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Tasanook24 เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในอนาคตแล้ว เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ